ทุกคนมาแกะกล่องสุ่มมิโกะสวนสัตว์แซ่บๆกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นมิโกะสวนสัตว์ของเราเอง
อ่ะนี่ให้ดูตัว
นี่นะคะจะเป็นตัวทั้งหมดเลย ในกล่องเนี้ยจะมีทั้งหมดสิบกล่องแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีสิบเอ็ดตัว รวม ซีเครท สามนะคะทุกคน
ร้านเรานะคะของแท้นี่
เดี๋ยว ของแท้ทุกอันมาจากมอยนะคะทุกคน
ป๊อปมาร์ท
นี่ เดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวกันเลยเอ้ยแกะนี้ก่อนลืมไปตื่นเต้นไปไหนทุกคน <laughs>
มาเจ๊แกะให้
โอเคค่ะ ขณะนี้นะคะทุกคนแม่เรามีโปรโมชั่น โปรโมชั่นก็คือ ตอนนี้ใครซื้อหนึ่งจุ่มก็จะได้ไปอีกหนึ่งจุ่มนะคะทุกคน รีบมาซื้อกันนะคะทุกคนเพราะว่าแม่เราเนี่ยนานๆทีนะคะ มีโปรโมชั่นบ่อยมาก และใครมาซื้อนะคะได้ของแถมจุกๆเลย โอ้
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกล่อง เนี่ยอุ้ยสวยอะทุกคน
มีทั้งหมดแปดกล่อง เราจะเลือกกล่องไหน
อืมจะขอให้ได้ เอ้ยยังไม่ได้บอกตัว
เดี๋ยวก็เอาออกมา
อยากได้ได้ตัวนี้แล้วกัน secret กล่องบุบด้วยได้อุ้ยกล่องบุบ secret หรือเปล่าเนี่ย ทุกคนนี่กล่องบุบเห็นเขาบอกว่ากล่องบุบจะเป็น secret นะคะทุกคน
เนี่ยได้ตัวไหน
ได้เหรอ ตัวย่าอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
หนูอยากได้ตัวนี้
แล้วก็ secret สาม
ถ้าเป็นหนูหนูอยากได้อันนี้อันนี้แล้วก็สีเขียวหมดเลยอยากได้สีนี้กับนี้
มาแกะกัน
ให้เจ๊แกะให้ไหม
ที่พูดมาก็คือเหมือนทั้งหมดแล้วเนี่ย
แกะจากสุด
ความจริงน่ารักทุกตัวนะคะทุกคนเลยอยากได้ทุกตัว
ให้เจ๊แกะให้ทีลูกแกะข้างหลังอะ
โอ้ย
มันจะขาด
เออจะ
เออ
หนูได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามดูการ์ด
ยังไม่เห็นการ์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บการ์ดไว้ก่อน อ่ะหาอีกไป
ขอคำคำก่อน
ทำคำอีกละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ตัวที่อยากได้แล้ว ไม่ใช่ละไม่ใช่ตัวที่อยากได้
เออ
ไม่มีหูกระต่าย ไม่มีหูกระต่ายทุกคนทำไมมีทำไม
เฮ้ยตลกอ่ะ <laughs> ตัวย่าต้องเสียใจแน่เลย
ไม่มีหูกระต่าย
อืม ตัวย่าต้องเสียใจอ่ะ
เร็วรีบแกะ
ไหนตัวแกเอามาดูหน่อยสิ
กล่องใหญ่ทุกคนมันใหญ่มาก
ไหนมีขอดูหน่อย ตัวย่าต้องเสียใจแน่เลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะหนูไม่อยาก
เร็วเร็วรีบแกะ
เป็นตัวแบบ โดราเอบามี
เร็ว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 
ช้าง
เร็วเร็วค่ะ
ฟ้า
ตัวย่าถูกชะตากับช้างอะ
เร็วเร็ว
เอ๊ะตัว
อันเร็ว
อะไรอ่ะ
อะไรฮะ อะไร
ไม่มีในตัวนี้
ฮะ
ซีเคทเนี่ย
เหรอ อ๋อสีเขียวจะเป็นไหนล่ะ
เออ นี่ไง
เหรอ เฮ้ยสีเขียวทุกคน แต่ตาไม่กิ้งอ่ะ อยากไว้ใจอุ้ยหอมอุ้ยทุกคนน่ารักอ่ะ
เฮ้ยหอมอ่ะ เฮ้ยน้องได้ secret
จะบอกว่าตัวใหญ่มาก
ใหญ่เท่ามือหนูเลย
แต่ว่าไม่มีชิป
ใช่เราไม่โชว์
ทุกคน
เฮ้ยเมื่อกี้น้องบอกว่าขอให้ได้ secret
ได้ secret เลยเหรอ
ใช่นี่ไง
มันคือ secret จริงๆเหรอ
ตอนแรกหนูจับแล้วหนูไม่มี
secret
เดี๋ยวเราให้ทุกคนมาดูซิ
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะด้านหลังน้องก็จะมี อุ้ย แล้วก็จะมีพวงกุญแจ
เนี่ยอันเนี้ยไม่มีเลย
เนี่ย
อืม
อันนี้นี่ไงสิ
หรอ มันคือตัวไหน
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เออ
ไม่มีว้าวใช่ หอมมากทุกคนดม ดมตูดน้อง
อุ้ย secret บล็อกนี้ secret ออกแล้ว
ออกแล้ว แต่มันมี secret ตั้งสามตัว แสดงว่าบล็อกนี้ต้องมี secret
ทำไมหนูโชคดีจัง
ต้องมี secret อีกนะคะทุกคน
ทำไมหนูโชคดีจัง
รีบมาจุ่มกันนะคะ
บ๊ายบาย
ถอยออกไปหน่อย
<laughs>
นี่กล่องใหญ่มาก คุ้มนะคะกับราคานี้
อืม